ถอยมาถอยมา เจ็ดตัวพี่น้องเจ็ดตัว
โอ้ นี่อย่างเชื่อ หนัง
เราถิ่มแล้ว พอแล้วเนาะ
ไปไปไป บอกบทไม่อ๋อบ่เครื่องแรงลงไปพุ่นอีกแรง โอ้ข้านั่น
ว่านะ
อ่า